เกาะน้ำตายเกาะน้ำตาย
ตัวเปล่ามาตัวเปล่ากลับไม่โกงเว้ย
โอ้ย
ตัวเปล่ากลับไม่โกง
โปเป้ตายโปเป้ตาย
อูจะตายแล้วอูไม่มียา
กูนี่ตัวเปล่าเลย
ตามพื้นเต็มเลย
ใครมามีปืนไหมเอ้ยมีกระสุนไหมมี
พี่บอล
ยายาแม็กยายาใครยาคุณแม่ซักผ้าคุณยาตาผม
ยา
ก็ แม็กไม่มียาให้กูเก็บเลย
ตอนนี้เป็นการครับ GC เติมใหม่ครับผม
เฮ้ยยืนเล่นไพ่กันตรงนั้นน่ะเดี๋ยวตำรวจจับหรอก
เดี๋ยว
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยพะโล้ โอเค ขอยาตรงนี้นะขอยาตรงนี้นะขอบคุณครับ ไม่ให้ก็จะเอาแล้วจังหวะเนี้ย โอ้20 อัน
ไอ้มึงลงอยู่ไม่ได้ไอ้
ไอ้เหี้ยมาช่วยกูหน่อย
อะไรวะเนี่ยโอ้โห
อยู่ตาย
พี่ใครพี่ผมขอยืมได้เงิน
มันถอยแล้วตอนนี้มันถอย แล้วตอนนี้
เราก็วิ่งจูบเร็ว ข้างหน้า3 ตัว
วิ่งใส่เลย
กูยิงไป10 กว่าตัวแล้ว
หรือว่าจะเปลี่ยนไปเล่นล็อกกี้ดีลงตัวเปล่ามาก็ไม่มีผลอะ
กัญชาตายแล้ว
ทั้งไก่ทั้งแคนลงมากันจ้าละวันเลย เอาใช่ไหม เอาใช่ไหมฮะ หมวกขอหมวกหน่อย อ้าวยาไม่มีอีกตอนนี้
ไก่ลงมาหมดเลย
เบอร์ลงมาตัวเปล่า
แม็กซีเลย
ไม่ใช่หลัง
โอ้ยไม่มียาเลยแม็กก็ไม่มี
อยู่ที่เบอร์น่ะ
แกล้งตายได้ไหม
แกเซิร์ฟป่ะ
ไปล็อกกี้เหอะ นี่นะเดี๋ยวไปหายาแป๊บ
คิงเลยคิง
ยาไม่มีเลย อะไรวะเนี่ย
ปวดตายเลย
มันตายแล้ว
กัญชาแตกกัญชาแตก
อ้ายไม่มีแม็ก
แตก เอ้ย หลังนู้นหลังนู้นหลังนู้นระวัง
ยาอยู่ไหนวะ
โทษผมยิงใครแตกบาส
ยาอยู่ไหนวะยาอยากได้ยา เฮ้ยโทษ เอ้ยไม่มียากูไม่มียากูไม่มียาขอยาหนึ่ง
เนี่ยเวลาลง เอาปืนไอ้ไม้บอกหนึ่ง10แม็กแล้วก็ดีสองอันพอแค่นี้ก็สู้ได้แล้ว
เมื่อกี้
ผมปืนกับแม็กแค่นี้พอ
ตอนนี้แม็กไม่มียาไม่มี <laughs> กูต้องลงตัวเปล่าใช่ไหมเนี่ย โอ้ย
โอ้โหกัญชาไอสัตว์
ไปกดของแป๊บนึง
กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะไอสัตว์เอ้ย
กัญชามาโคนี่หว่าไอ้แม่
กูเข้าไปด่าในร้านเพจแม่งเลยไอ้เฮียมึงมาโคเหรอไอสัตว์
เออไม่เป็นไรรอด่าในโพสต์ดีกว่าไอ้ลงตัวเปล่ากันอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้ย
ปืนอันหนึ่งซีแม็กอันหนึ่งอ่ะพอละ
โอ้โห
ผมหมดจริงผมหมดแล้วผมไม่เหลืออะไรแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวจะลงมาซื้อของก่อนเนี่ย มากดของก่อนไม่ไหวแล้ว
ใครไม่เหลือลงตัวเปล่าเลยก็ได้
แม่ย้อย
ชี้โคตรโหด
ลงตัวเปล่าก็หาของโคตรยากเลย
โอ้ยไม่ยาก
เฮ้ยแทนกัญชาหลังกัญชาข้างหลัง
จะเอาไงจะสู้หรือว่าจะไปเซิร์ฟอื่นกันดี
ไป
พี่ผมสู้
ล็อกกี้ไหม
ใจขาด
หรือว่าฟอตตี้ก็ได้
ผมสู้
เขาบอกว่าเขาจะสู้อ่ะเราก็ต้องสู้ดิ
มันลงตัวเปล่ากันว่ะ
สู้อ่ะ
อ่ะสู้ก็สู้อ่ะ
แม่งเด้งอ่ะ
มันไม่ได้อะไรไง
เข้าไม่ได้อะ
มันยืดเยื้อซะเปล่าๆหัวร้อน
เฮ้ยพี่ยืนนิ่งเฉยเลย
กัญชาตาย
นั่นเดี๋ยวกดของก่อน
ไอสัตว์
GC เหลือ200จะพอไหมเนี่ย
แม่งเอาของดีๆลงละกู
ไอสัตว์รู้สึกเล่นกับพวกแม่งตัวเก่งยังไงไม่รู้
ไม่เก่งหรอก แม่ง
เซ็ง
โอ้โหเดี๋ยวท
รู้สึกเซ็งมากกว่าเก่งอะจังหวะเนี้ย
โอ้โห ตายสามแล้วเนี่ย
ำเดี๋ยว เดี๋ยวทำมั่งมาโครแต่เมาส์แม่งไม่มีว่ะเดี๋ยวไปซื้อเมาส์มาก่อน
นี่มีเมาส์ macro แต่ตั้ง macro ไม่ได้
เมาส์เดิมก็ทำได้
อ๋อผมไม่เมาส์พี่มันไอ้นี่ไง ถ้าจะกดแบบปั๊บยากดคลิกขวาใช่ไหมมันก็เด้งกลับมาปืนใช่ป่ะล่ะ
อืม
พี่ก็ต้องท
สู้ครับอูไม่ถอยครับ
ผมยิงแตกไป3โอโยชิแล้วไอซี พี
ขอกดของแป๊บนึง โล่ยาแม็กหมดเลยอะ
สู้ครับ สู้ไม่ถอย
ฮัลโหลเดี๋ยวอัดคลิปแป๊บ
ำเอากัญชากัญชากัญชา
เออเนี่ยกำลังอัดอยู่เหมือนกันเนี่ย
สาม
กัญชาตาย
สวยระวัง
ล็อกที่ล็อกที่จะถอยจะถอย
โอ้ยดีเลยดีเลย
พี่เต้ยล็อกให้ผมดิ
พี่เบิร์นตาย
ล็อกไหนพี่ล็อกให้อยู่วิ่งมาเลย
ไก่แตก
ตายตายมันตายอูเก็บของอูเก็บของก่อนอูเก็บของไปก่อนเร็ว
ไก่ตายอีก
สวยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้วเออมันดันหนีกันแล้ว
สวยว่าไม่มียา
โอเค ได้ของพอแล้ว
โอ้พี่กดแม็กแป๊บ
กดเลยกดเลย
โอ้เดี๋ยวพี่กดโล่ก่อนนะโอ้ซ้ายมือโอ้ซ้ายมือ ตายไอซีซีตาย
พอมาแล้ว
เดี๋ยวมันก็ยอม พวกนี้มันโหดตายฟีเบิร์นตายแล้ว
หลัง
พี่เบิร์นตายแล้ว
มาเกอร์หลังตัวหนึ่ง
เพื่อนดันออกมาจะเกิดได้ปะ
ตาย
หัวร้อนเอา M200 ลงแล้วไม่ไหวแล้ว
ไอ้โซลอบ้านมึงเล่นนี้ได้อะ
<laughs>
ดันออกมาจากจุดเกิดได้เพื่อนฮัลโหล
หัวร้อนไง M200 ลงเลยลืมไปบ้างเล่นไม่ได้เสียดาย
มันเริ่มไม่สู้แล้ว PS ไม่สู้แล้ว
เสียดายเอาลงไม่ได้ถ้าเอา M200 ลงได้นี่ลงแล้วเนี่ย มาแล้ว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 กดของมาแล้ว
โอ้อยู่แถวนี้นะโอ้แล้วอย่าเพิ่งไป
ตายไปดิ
ยิงช่วยเพื่อนอย่างเดียว ยิงอย่างเดียว
โอ้เสียงเซ็กไม่ดังแป้ง พอมาแล้วพอมาแล้ว ขอติ๊กสักกระบอกสิ
ฟีเบิร์นตาย
สวย
ระวัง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 หลังเข้าระวังหลังเข้า อ้าว
มันไม่สู้เราอ่ะไม่สู้เราอ่ะ
ไปตายไหนก็ไป PPS ไป ชิบหายแล้วกูอ้าโปรเทคหมดก่อนมัน
สู้ก็มาดิโอ้โห
แต่อย่ามืออย่ามือแยกกันแยกกันอยู่แยกกันอยู่แยกกันช่วยกันยิงช่วยกันยิง
ตอนนี้พี่เบิร์นช่วยกันอยู่
ปล่อยมันปล่อยมันเราค่อยดันไป
ตายให้ตัวผิดตาย
โอ้5แม็กเอามาทำไมวะเนี่ย
ก็สุดตาย
สวยสวย
แต่พวกลูกซอง
ตาย
โอ้ยมืด ฟรีเบิร์นตัวเดิมเลย
ไอ้กล้วยทอดตาย
กล้วยทอดตาย
ขอยาได้ไหม
สวย
ยาหมด
ไก่ตาย
ชิคเก้นตาย
ไอสัตว์กูตื่นแล้วกู ไอเบนซ์กะล่อนอ่ะ
ดูหลังให้หน่อยนะดูหลังให้พี่หน่อยนะโอ้โหดูหลังพี่ด้วย
มาแล้วเพื่อน
เฮ้ยใครเปิดเว็บหน่อยดิ
ใครซื้อของมาลบไกลมาแล้ว
เบเกอรอนมาเบเกอรอนมาเบเกอรอนมา
อ้าวหลุดอีกแล้วอะไรวะ
เฮ้ยแต่เราจะแตกแล้ว เชื่อ เออแจ๋ว
เชื่อทำไมมันเยอะอย่างนี้วะเนี่ย
ลงกันเป็นหนอนน่ะ
พี่ก็ศูนย์ปลาเก็บเลย ใครอยากเล่นพี่ก็ศูนย์ปลาเก็บเลยนะ
มาเอาปืนมาให้หมดจะได้มา เย็ดแค่
ถ้ามันลงขนาดนี้ซาบอทเมื่อก่อนก็ไม่รอด
ไม่ใช่ซัมบอร์ดเมื่อก่อนรอดเว้ยบอกเลยเพราะว่ามันยิงเขายากถ้าเราเพราะว่าส่วนมากที่กอดส่วนมากมันจะเอาซัมบอร์ดลง
พี่ช่วยผมช้าไปหน่อย
เฮ้ยผมว่าเมื่อก่อนอะเกาะขาวโหดสุดแล้วเอาหัวมุดอะ
เฮ้ยก่อขาวตอนแรกๆอะโหดสุดแล้วหัวมุดไม่มีวันตาย
ให้ยืนยิงเลย
โอ้เทียบอกเลย
ใครอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวผม
โอ้ย motherfucker โอ้ยแม่งล้อมหน้าล้อมหลังเลยไซก้าด้วยโอ้ย โอ้ยเป็ด
เก็บพีกระสุนปลาไปดิบาสมาเก็บพีกระสุนปลาดิ เนี่ยพีกระสุนปลาเก็บดิ
แต่งหนึ่ง
ตาย
โถยิดไอ้ควาย PBS ก็กากเลย
มันอยู่อีกเต็นท์หนึ่งอ่ะฝั่งตรงข้ามอ่ะ เดินไปเจออยู่เมื่อกี้อยู่กันเป็นฝูงเลย
เฮ้ยพีบีเอสเกิดหลังตัวชื่อหวานอ่ะ
เดี๋ยวช่วย อย่ามาทะลึ่งตาย กัญชาตาย
สวย
ก็ไอ้ไม่ ตายหนึ่ง ระวังหลังเข้านะระวังหลังเข้านะลูกตองระวังหลังเข้านะ แตก เอาโลกันแตก ก่อนน้ำแตก แตกหมด
ดันเบ้าดันเบ้า
ยังไม่ดันยังไม่ดัน
ไอ้เหี้ยลูกตองมา
เกิดเรื่อยมันเกิดเรื่อย
ตายอีก
เราอย่าท้าใจไปครับ
กูตายเหรอ
ยัง
กูว่าตาย
ทหารยังลบไม่เสร็จอย่าเพิ่งนับศพทหาร อย่าเพิ่งนับศพทหาร
เนี่ยมาอีกแล้ว PPS กัญชา
ตาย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 
กัญชาตัวเดียวมึงเลิกฆ่าเลย
อย่าเพิ่งนับศพทหาร
เออปืนตก
ไอ้ดีตาย
ฮัลโหลพร้อมยัง
อัดแล้วอัดนานแล้วเนี่ย
เลิกแล้ว
โอ้ยมืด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 เย็ดแปดแตกด้วยอ้าวแตกได้ไงวะ
ตายหนึ่ง ยาพี่หมดยาพี่หมด
เข้าแล้ว
กดซื้อเลยยาหมดกดซื้อเลย
มาเยอะ
โอ้โหไม่เหลือของแล้ว
มาแล้ว
ระวังระวังระวังเฉยๆพี่ไอ้สองระวังข้างๆลูกสองลูกสองลูกสองโอ้ยมืด ไม่มีตัวโจรกันหรือไงวะแต่ตัวตำรวจลงมาให้กูยิง
บาซ่าตาย
บาซ่าตายนี่ยากเลยนะเรอัลมาดริดแพ้ชนะเลยนะ
อูไม่เล่นอู
ก็เมื่อกี้พี่นะเขาว่ามันอ่ะ
ยังเล่นอีก
ยังเล่นมุกได้
เอาเลยเอาที่มึงสบายใจเลยจังหวะนี้ ยังไงก็ได้แล้ว
เล่นอะไรเล่นมา
ขอติ๊กกระบอกหนึ่งนะ
ตายไม่สวนกูกลับมาทีเดียวกูตายเลยพี่
หลังมายิงเนียนอยู่อ่ะ ตรงเต็นท์อ่ะ
ตาย
โอ้โหโดนหลังยิง
เฮ้ยแม็กหมดผมขอแม็กนะ โหไม่น่าเดินไปเลย
ใครเนี่ยพี่เก็บมันแล้วนะพี่เก็บก่อนพี่เก็บก่อนยาพี่หมด
เฮ้ยสกาผมหายไปไหน
เอานี่ไปเล่นปะเอา M4 ไปเล่นปะ เอาเซิร์ฟเงียบๆอ่ะเซิร์ฟเงียบๆอ่ะลุย
เออเริ่มเงียบแล้วว่ะเริ่มเงียบแล้วว่ะ เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นยามีน้อยๆอยู่เฮ้ย
อย่าให้หลังเข้าได้เราได้อย่าให้หลังเข้าเราได้
ต้องกดซื้อยาอีกแล้ว
ขวาเกิดขวาเกิดสองขวาเกิดสอง
เดี๋ยวเรียนกันช้า
โอ้โหแหลกสัตว์
เออระวังระวังระวัง
กัญชาเจ็บ
ตาย
หลังยิงไปเลย
ไอ้สัตว์กูแล้วไล่เดิน
ทำยังไงนะอย่าให้หน้าเขาด้วยอย่าให้หน้าเขาด้วยฟังอย่าให้หน้าเขาด้วย
ไก่เกิดอีกหนึ่ง
ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียวไม่ต้องแบ่งของยิงอย่างเดียว
วิ่งไปทำไม
พี่ตาย
สวยสวยขอบคุณมาก
ไม้สัตว์ตาเขียวละ
ตัวไก่เข้าหลังอีกตัวหนึ่งตัวไก่เข้าหลังอีกตัวหนึ่ง ตัวไก่วิ่งเข้าหน้าอีกตัวหนึ่งเฮียละไม้เขียวมาทุบ
ตาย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 
โอ้ยกูละเกียจจริง
เอาดิเอาดิเอาหน้าพี่ดิหน้าพี่มีตัว
เฮ้ยผมไปนะ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
ไม่ต้องไปซื้อของกาแฟไง
โอเคโอเคเร็วๆเลยนะ
ครับครับเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่แป๊บ
ไม่งั้นเราแพ้เนี่ย
โอ้ไม่ผมคนเดียวเดี๋ยวเฟือ
ไปอีกหนึ่ง
Disconnected from your channel.
ผมมึงซื้อโล่มาตั้งกันตัวเองเลยเอาเบอร์เกอร์ทรายมาด้วย
ๆซื้อโล่ตั้งกันเอง
เอาทรายมาด้วยเอาของทรายมาด้วย เอาโล่ทรายมาด้วย โอ้โหสัตว์ปิดกูทำไมเนี่ย ซื้อโล่ทรายไหมหน่อยซื้อโล่ทรายมันนึงเอาไว้ช่วยยิง ซื้อโล่ทรายมาด้วยซื้อโล่ทรายมาด้วย
ไอ้ยาไก่เกิดสองข้างหลังกูตายแน่
ไปซื้อดิไปซื้อโล่ทรายมาดิไปซื้อโล่ทรายมาก่อนเดี๋ยวปิดหมด
ๆระวังระวังระวังข้างๆนี่ระวัง
หน้ามาแล้วหน้ามาแล้ว
เขาหาแป้งเลย ซิกซิกซิกจะได้ซิกสักกระบอกใครมีซิกให้ยืมบ้าง มันชุลมุนอ่ะมันยิงกันเองอ่ะ
ถอยออกมาดิกระจายออกมาพี่
โล่แม่งตั้งยิงกันเอง
โอ้ยแตก
ฟิกตาย
User left your channel.
จะได้ยิงใครยิงกันเอง
ต่อมันดี
กองทัพพม่าจะแตกแล้ว
อะไรหลุดอีกละ
สวยกองทัพพม่าจะแตกแล้วมันเอาวัสดุมาไล่ฟาดคนอีก
เฮ้ยเราไม่ใช่พม่าเราคนไทย เราแดนดินสยาม
กรุงศรีจะแตกแล้ว
เรากรุงศรี
ช้าแตก
จะหลุดเลยขนาดนั้นวะ
สวยใครช่วยวะ
ผมเนี่ย
ตายโอ้ยที่ตาย
User left your channel.
มันน่าจะอายมันน่าจะอาย จุดจบคือดันลางยิงผมนะครับ
ตัวไก่โทริโกะพีพีเอสเข้าหลังระวังพองเนียนจังเลย ไอ้สัตว์
ช่วยด้วยตอนนี้ต้นแห้งเรือตกแล้ว
เทียบเลยว่ะ
ไม่